สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า GM เปเป้หายไปไหน นี่ครับผมมาแล้วครับ ตัวเป็นๆครับ GM เปเป้ห่างหายไปในบอร์ดเลย ก็คือในส่วนเนี้ยผมไม่ได้ไปไหนครับ ผมก็วนเวียนอยู่กับ ทีมอสุราทุกคนอยู่ในบริษัทเกมอินดี้เนี่ยครับ ไม่ได้หายไปไหนเลย ถ้าเห็นผมใน Facebook นะครับ ก็ ในส่วนเนี้ยผมก็แวะเวียนไปดูเกมอื่นๆของค่ายเกมอินดี้ของเรา แต่ในส่วนอสุราเนี่ยผมก็อยู่เหมือนเดิมครับ ผมก็แอบอยู่ห่างๆอย่างโหดๆนะครับ ก็คือวันเนี้ยผมจะมาพูดถึงเรื่อง ปัญหามากมายในอสุราที่ผู้คนพูดถึงกัน ผมก็เข้าไปเห็นใน Facebook ครับ ว่าอาจจะมี กระแสจากเพื่อนๆที่ ติดค้างอะไรบางอย่างในใจว่าเกมอสุราของเราเนี่ย จะ มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่า แล้วก็ผมก็ครับผมจัดให้ อันนี้คือจัดให้ลาก CEO ของเราเนี่ยมาให้คำตอบเลยว่าอสุราของเราเนี่ยจะมีอะไรยิ่งใหญ่ต่อไปอีกไหม ครับผมขอเชิญพี่แบงค์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือ CEO ของเราครับผมประจำเกมอินดี้
ครับผม อสุราครับผมโอ้มีแผนการใหญ่มากมายในอนาคตครับ ตอนนี้นะครับการ์ตูนอสุรากำลังจะวางแผงเร็วๆนี้ติดตามในงานT1รับรองเจอการ์ตูนอสุราแน่นอน
ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นในข่าวของคอมเกมเมอร์ที่ได้ลงไปบ้างแล้ว
ครับผม นอกจากนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังทำคลาส3ของเผ่าอสุราอยู่มี
เราก็เริ่มคิดค้นแบบว่าพวกคลาส3ขึ้นมาได้แล้ว
skill ใหม่เพียบ ใช่ผมตอนนี้เรากำลังดู balance ของคลาสแรกที่เพื่อนๆเล่นไปแล้วกำลังพัฒนาคลาส3ขึ้นมา
เพราะว่าในส่วนระบบตรงนี้อาจจะซับซ้อนยิ่งยากอยู่พอสมควรเลย
ใช่ครับ แล้วปีหน้าครับเป็นปีแห่งการแข่งขันเป็นปีแห่ง e-sport เพราะฉะนั้นอสุราเรามีระบบการแข่งขันเพิ่มเติมขึ้นมา ทดลองได้ครับในงาน T1
ใช
ครับผ่ม
เดี๋ยวไปเจอกันในงานT1จะแบบคือเราพยายามผลักดันกิจกรรมให้เข้าสู่ e-sport
ใช่ผมมีการแข่งขันถ้าประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีครับเจอกันกับการแข่งขันอสุราพร้อมรางวัลแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีโครงการที่ให้เพื่อนๆสามารถจะสร้างสรรค์หมวกสร้างสรรค์ monster สร้างสรรค์ตัวพระอบตะโก้เข้ามาและมีรายได้แบ่งกันด้วย
เดี๋ยวนี้ก็คือประมาณว่าเป็น ระบบใหม่ที่เราจะเอามาเสนอให้ผู้เล่นถูกไหมครับ
ครับผมนอกจากทำเกมแล้วเล่นเกมแล้วถ้าเพื่อนทำเก่งส่งมามีรายได้แน่นอน
ผู้เล่นจะได้รายได้ด้วยใช่ไหมครับโอ้ย
ใช่
มันเป็นเกมแรกของประเทศแน่นอน
แน่นอนครับผมเจอกัน
ครับผมก็คือเพื่อนๆอาจจะหายสงสัยแล้วว่าอสุราจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไหมก็พบความยิ่งใหญ่แรกเลยคืองานT1ครับพลาดไม่ได้ครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผม
11 12 13ครับ
ถูกต้องครับผมวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนครับ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดเรื่องแพทล่ะครับ
เรื่องแพทไหนอ๋อแพทแต่งงานครับเตรียมแน่นอนครับผมช่วง กุมภาวาเลนไทน์ครับเราจะ
ช่วงนี้ฤดูแต่งงานครับแต่งงานกันรัวๆแล้วก็มีแพทแต่งงานมาถึงเพื่อนๆสักที
ใช่ครับผม ใช่ครับจากเดี๋ยวไปเจอ NPC ผมได้ครับเปเป้คนอกหักตอนนี้ผมก็ยังอกหักอยู่นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ลาไปก่อนครับเพียงเท่านี้
คร
คัรับผมสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ